เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้ทำการแกะกล่องเจ้าบอนสีเพชรพิรุณนะครับ สั่งมาจากออนไลน์นะครับ หลายท่านคงเคยได้ยินนะครับ บอนสีเพชรพิรุณฮะและหลายท่านก็คงไม่เคยได้ยินครับ เป็นบอนสีโบราณนะครับ ที่น่าสะสมชนิดหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการแพ็คของทางร้านที่จัดส่งมานะครับ ถือว่าแพ็คมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เพื่อรองไม่ให้มีแรงกระแทกต่อตัวต้นไม้นะครับ และใช้กระดาษลังหรือกระดาษแข็งนะครับ ห่อหุ้มต้นไม้อีกชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันการกระทบกระแทกของใบและลำต้นนะครับหลังจากที่ได้ทำการแกะห่อหุ้มเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นว่าเขาจะไม่ใช้กระถางนะครับ เขาจะใช้เป็นพลาสติกสีดำแล้วก็หุ้มด้วยพลาสติกด้านนอก เพื่อกันไม่ให้วัสดุปลูกภายในออกมาข้างนอกนะครับ และจุดนี้นะครับ เพื่อจะเป็นการลดต้นทุนในการจัดส่งอีกทางด้วยนะครับ ครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าบอนสีเพชรพิรุณนะครับ จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจนะครับ ข้างในจะเป็นลายสีขาวแสก แล้วก็มีคล้ายๆเม็ดทับทิมเล็กๆนะครับ ส่วนที่ได้มาผมจะเห็นว่าเป็นใบค่อนข้างจะหงิกงอหน่อยนะครับ อาจจะมีโรค ซึ่งส่วนนี้ผมก็ไปดูแลอีกครั้งหนึ่งครับ ก็วันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ